ขับรถไปหาอะไรกินแถวองค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวนี้ใช้เวลาไม่นานแล้ว แค่ประมาณ 40-50 นาทีก็ถึงขึ้น
เรา
M81 จากตรงหน้าเวกเกต 11โมง28 นาทีมาเรื่อยๆก็จะถึงเวลาประมาณนี้ใจมากินร้านเนี้ยเลย
ขับ ตั้ง
ในซอยมันจะแคบหน่อย ให้จอดตรงถนนแล้วเดินเข้ามา
วันนี้เราพามากันที่ร้าน
ครัวบ้านงานดิน
เรียกได้ว่า
เป็นร้านขวัญใจของเด็กแถวนั้น
พวกน้องๆอ่ะ
จะโทรมาสั่งก่อน
น้ำดื่ม
สามารถบริการตัวเองได้ฟรีเลยของที่เนี่ยให้มาจานใหญ่มากไทยผัดมาได้แบบรสชาติถึงเครื่อง
อาหาร ผัด ใส่มาให้ทั้ง
กุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูแดง
เมนูนี้
ยกให้เป็นเมนูเด็ดเลย แกงส้มชะอมกุ้งบอกว่าที่สั่งมา3อย่างอ่ะ
จะบอก
อร่อยทุกอย่าง
ถามน้องโต๊ะข้างๆ
ว่าที่นี่อะไรเด็ด น้องบอกว่าอร่อยทุกเมนู
ที่สาม
ชั้นทอดผัดพริกเกลือ ตัวกระเทียมของเขาอะทำมาได้ดี มีรสชาติเค็มหวาน
แล้วพวกเธอ
ว่าอาหารอร่อยแล้วใช่ปะพริกน้ำปลาเนี่ยยกให้เป็น number one
อร่อยแบบ
อร่อยตะโกนแต่กับกูเนี่ยไม่เกินจริง
อะไรที่เกิด
ตั้งใจมาร้านนี้ ร้านเนี้ยปิด เลยต้องขับรถกลับมาแถวองค์พระปฐมเจดีย์ขนมกินยอมใจกันหน่อยมีแต่คนรีวิวว่าขนมอร่อย
มาหา ร้านเนี้ย
ขนมไข่กิจเจริญจะมี3ไส้
ร้าน
เนยลูกเกดสับปะรด อร่อยทุกรสเลยจ้ะ เราก็เลยสั่งรวมมาเป็นกล่องกลาง 100 บาท
ช่วงเนี้ย
เสาร์อาทิตย์ M81 ยังฟรีอยู่ ขับรถมาหาอะไรกินชิวๆได้